เปิดภาพสงกรานต์และแอฟร่วมเฟรมกันอีกครั้ง หลังหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมมาร่วมพิธี ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์มิตรภาพ เมื่อเปิดภาพสงกรานต์และแอฟได้ร่วมเฟรมกันอีกครั้ง หลังหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลมาร่วมพิธีฌาปนกิจคุณพ่อนางเอกสาว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับแอฟ ทักษอรได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์หลังป่วยด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งบรรยากาศภายในงานที่ศาลา 23 วัดธาตุทองเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และล่าสุดวันที่ 7 ตุลาคม แอฟ ทักษอรนั้นก็สุดกลั้นน้ำตาในพิธีฌาปนกิจคุณพ่อ โดยมีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่คอยดูแลและเคียงข้างไม่ห่าง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์มิตรภาพเมื่อล่าสุดเปิดภาพสงกรานต์และแอฟได้ร่วมเฟรมกันอีกครั้ง หลังหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลมาร่วมพิธีฌาปนกิจ โดยช่วงหนึ่งในพิธีก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมเฟรมกันระหว่างแอฟและหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งทางด้านของสงกรานต์และคุณปู่ไพวงศ์นั้นก็ได้มาถ่ายภาพด้วย นับว่าเป็นรอยยิ้มในมิตรภาพที่สวยงามอีกครั้ง